สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากช่อง Handmade by mee นะ วันนี้เราจะมากันแบบ ฉบับแก้ไข ท้อง ไอแขนเสื้อนะคะเพื่อนๆเนาะวันนั้นที่เราทำพอดีอีกข้างหนึ่งเราก็ลืมไปแล้วลืมเลยว่าจะไว้ให้ดู แต่ว่าถ้าเพื่อนย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่ขึ้นแขนเสื้อ ตรงนี้เราจะไม่ ตรงกันนะเพื่อนๆมันจะเยื้องกันนิดนึงเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ไขกันใหม่นะคะเพื่อนๆเนาะทำใหม่เนาะแต่แบบนั้นก็ไม่ผิดนะคะเพื่อนใส่ได้เนาะ แต่ว่าแบบนี้ก็งานก็จะตรงกันประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ คลิปนี้คนถักจะใช้เข็ม เบอร์ 1.25 นะคะเพื่อนๆเพราะว่าอยากได้ แขนกระดิ่งนะคะคือแขนย้วยๆนิดนึงเนาะ เพราะตอนแรกที่เราถักตัวเราจะใช้เบอร์ 1.1 นะคะนี่เนาะแต่วันนี้จะใช้ 1.25 นะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้างนี้เราก็ลืมไปแล้วลืมเก็บไว้ให้ดู นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้คือแขนอีกข้างหนึ่งที่เรารื้อออกไปแล้วนะคะ เรา ทำอยู่2 วันเลยนะคะเพื่อนๆกว่า ไอ้นี่จะได้ตรงเนาะ เราจะขึ้นตรงนี้นะคะเพื่อนๆขึ้นตรงที่ เราแบ่งแขนนี่นะคะตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือใต้ท้องแขน ที่เราเพิ่มมานะ เราจะขึ้นตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่มั่นใจใช้ไหม2ม้วนก็ได้นะคะเพื่อนเนาะแต่ว่าอันนี้เราลองไปแล้วข้างหนึ่งเราถักไปแล้วโอเค เราจะขึ้นตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆใครจะขึ้นลงในห่วงก็ได้นะในห่วงตรงที่ จุดแยกแขนนะคะเพื่อนเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกก่อน เผื่อมองไม่ชัด อันนี้แหลมๆนะคะเพื่อนๆที่กัด นี่นะคะเราจะขึ้นตรงนี้เนาะ แต่ใครจะขึ้นในห่วงก็ได้นะคะเพื่อนไม่ผิดเนาะ เราก็จะคล้องไหมขึ้นมานะคะเพื่อน เนาะ เราจะคล้องไหมขึ้นมาเหลือปลายให้ยาวนิดนึงนะคะเพื่อนเอาไว้ผูกเนาะ ใครจะผูกไปเลยก็ได้นะคะแต่ว่าคนถักก็จะถักไปแบบนี้เลยเนาะ ล็อกไปนิดนึง หนึ่งแล้วนะคะเพื่อน2 3 4 5 6ถักโซ่6ปกตินะคะเพื่อนเนาะ แล้วเราก็มาลงตรงนี้นะคะเพื่อนตรงนี้นะ อันนี้เราถักด้านหน้าปกติเลยนะคะที่เราถักเนาะ โซ่6แล้วเราก็ X ลงตรงนี้เลย แล้วก็โซ่6ปกติค่ะ3 4 5 6โซ่6แล้วเราก็ ถัก เหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆที่เราถักเนาะ1 2 3 4 5 6นี่ค่ะเพื่อนๆก็ถักต่อไปได้เลยนะคะ นี่นะเพื่อนๆถักต่อไปได้เลยนะคะ ถักมาให้ถึง มุมนี้เลยนะคะเพื่อนถักมาให้ถึงแถวนี้เลยเนาะเดี๋ยวเรา มาดูกันอีกทีนะคะนี่นะ ถักไปเลยนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันตอน จะถึงอีกมุมอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ถักมาถึงอีกฝั่งแล้วนะคะถึงตรงนี้เนาะมุมนี้นะ ตรงนี้เราก็โซ่6แล้วก็ถักลงตรงนี้ปกติเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราโซ่3นะคะ โซ่3หรือโซ่2ก็ได้เนาะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะถ้าใครไม่พัน2ครั้งก็พันครั้งเดียวได้ก็ได้นะคะแล้วก็ดึงขึ้นมาเนาะ จากนั้นเราก็ใครจะลงในช่องนี้ก็ได้นะคะแต่ว่า คนถักจะลงในนี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะก็คือหรือจะลงไปในช่องโซ่ตรงนี้ก็ได้เนาะ เนี่ย จะลงแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เนาะจะลงแบบนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าคนถักจะลงอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ปลด1ปลด2เพื่อให้งานมันแน่นเนาะเพราะว่า งานเรารื้อไปแล้วรอบหนึ่งเราจะจบ จะสุดแค่ตรงนี้นะคะเพื่อน ตรงนี้เรายังไม่ถักเรายังไม่ถักต่อมานะคะ นี่เนาะ นี่นะคะตรงนี้เรายังไม่ถักต่อมานะเราสุดแค่นี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ ไม่งงนะคะเพื่อนๆถักมาถึงตรงนี้นะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ พอเรามาจบตรงนี้นะ จบตรงนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วเราก็มา X ลงที่มุมนี้เลยนะคะ จากนั้นก็โซ่3ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งหรือใครจะพันครั้งเดียวก็ได้นะคะก็เป็นพอ1คอดึงขึ้นนะ เห็นไหมคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะตรงที่แยกมุม เราลงไปในนี้ได้เลยนะคะ ปลด1ปลด2แล้วก็รวบ งานเราก็จะขึ้นตรงกลางแบบนี้นะคะเพื่อน ขอทำใหม่นิดนึง ปลด1ปลด2แล้วก็รวบงานเราจะขึ้นตรงกลางนี้นะคะจากนั้นก็โซ่6ค่ะ โซ่6นะคะเพื่อนๆแต่ว่าเรายังไม่ถักมาทางนี้นะ เราจะพลิกงานกลับนะคะเพื่อนๆเราจะถักย้อนกลับไปทางเดิมนะคะ เราจะถักย้อนกลับไปทางเดิมเนาะ พลิกงานกลับนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ เรายังไม่ถักมาทางนี้นะคะ ถักย้อนกลับไปทางเดิมนะคะเพื่อน แล้วก็เอ็กลงตรงนี้ปกติเลยค่ะ โซ่6ค่ะ ถักย้อนกลับไปเลยนะคะเพื่อนๆเราจะมาจบกันที่จุดนี้นะคะจุดที่เรากลับเมื่อกี้เนาะ ถักไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่มาถึงจุดนี้นะคะเพื่อนๆมาถึงตรงนี้เนาะ อันนี้เราก็ถักมาถึง มุมนี้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นงานด้านหลังนะคะเพื่อนๆ งานด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้นะอันนี้ด้านหลังนะคะ พอเราถัก6มาถึงมุมนี้แล้ว เราก็ X ลงตรงนี้นะคะเพื่อนๆ โซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6นี่ตรงจุดที่เราเริ่มต้นเห็นไหมคะที่เรามาร์กไว้เนาะ มันจะมีโซ่6อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆดูดีๆเนาะ ที่เราขึ้นจากมุมนี้นะคะอันนี้เรายังไม่ได้ผูกเนาะ นี่นะ ตรงนี้นะคะมันจะมีโซ่6อยู่เนาะเพื่อนๆดูดีๆนะคะ แล้วก็ X ลงตรงนี้เลย จากนั้นก็โซ่6ค่ะ โซ่6ทีนี้เราจะมา X ลงในห่วงที่เราเพิ่มไว้นะคะเพื่อนๆนี่เนาะ เรา X ตรงนี้แล้วนะคะเราก็มาลงที่ห่วงแรกเลยเนาะนี่เนาะ ลงให้ครบทุกห่วงเลยนะคะเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6อย่าข้ามห่วงนะคะเพื่อนๆเนาะ ดูให้ดีนะคะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นี่นะคะลงไปให้ครบทุกห่วงเลยนะ 1 2 3 4 5 6ถ้าตกกล้องก็ขออภัยนะเพื่อนไม่ได้มองกล้องเลยนี่นะคะอีกห่วงหนึ่งนะ นี่นะคะงานเราก็จะมาแบบนี้เนาะ เช็คดูก่อนครบทุกห่วงไหม ทีนี้ ตรงนี้ที่เรา ถักย้อนหลังกลับไปใช่ไหมคะเพื่อนตรงนี้นะที่เรา ขึ้นโซ่3แล้วก็พันหัวเข็มแล้วถักย้อนหลังกลับไปเนาะเราจะจบตรงนี้นะคะเพื่อนๆโซ่6เลยนะคะ3 4 5 6แล้วเราก็มา จบที่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่เนาะ จบตรงที่เราถักย้อนกลับไปนะคะ เดี๋ยวนะ แล้วก็ดึงซีลอดผ่านมาเลยนะคะเพื่อน นี่เนาะ ถักโซ่เพิ่มจากหนึ่ง งานเราจะจบไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆจะ กลับหลังถักไปเลยก็ได้นะคะจะกลับหลังแล้วก็ถักไปเลยก็ได้นะ ก็คือเหมือนกับว่าเราทำจุดเริ่มต้นตรงนี้เนาะ นี่เนาะ จะทำให้ดูนะคะเพื่อนๆถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะขึ้นตรงนี้นะคะ จะเริ่มตรงนี้ก็คือเราก็โซ่3ปกติแล้วค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ลงตรงนี้ แบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ พลิกงานกลับหลังมาแล้วก็ถักไปได้เลยนะคะเราก็จะลงเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่6นะคะเพื่อน แบบนี้เลยก็ได้นะคะโซ่6แล้วก็ x ตรงนี้ แล้วก็โซ่6อีกรอบหนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆไม่ผิดเนาะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยแบบนี้ เพื่อนๆก็เอาตัว mark มา mark ไว้ว่า เราขึ้นงานตรงนี้อย่างนี้นะคะนี่ แบบนี้ก็ได้นะคะพอมาถึงตรงนี้เราได้โซ่2ช่องใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็จะ ขึ้นลายเลย แบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนถ้าใครไม่อยากตัดไหมเนาะ แต่ทีนี้ กลัวบางคนจะงงนะคะเพื่อน หรือว่า กลัวตัวเองนี่แหละจะงงนะคะ เห็นนะ แบบนี้เลยได้นะคะ นี่เนาะ เพื่อนๆก็ถักแบบนี้ไปได้เลยนะคะเนี่ย พอเราถักตรงนี้ได้8แล้วเราก็ x ลงตรงนี้แล้วก็โซ่2โซ่อีก2ช่องนะคะแล้วเราก็จะมาทำลายตรงนี้เห็นนะ งานก็จะลงตัวพอดีแต่ว่า ในที่นี้ ที่เราจะพาทำก็คือเราจะ ตัดไหมนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะ ไม่งงเนาะเพื่อนเนาะค่อยๆดูไปช้าๆนะคะ3 4 5 6เนาะอันนี้ก็คือ วิธีที่ คนถักทำนะคะอีกข้างหนึ่งที่ถักอยู่ตอนนี้เนาะ เอา ถ้าเปลี่ยนหัวเข็มใหญ่ขึ้นเราก็จะได้เสื้อที่เป็นแขนกระดิ่งนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ ถึงตรงนี้คนถักก็จะตัดใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวก็หลุด แล้วก็ดึงไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่ก็คือจะจบไปอย่างนี้นะคะ นี่เนาะ ก็จะจบไปอย่างนี้ในทีนี้ จะมาเริ่มใหม่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอดูก่อนโอเคข้างหลัง ทีนี้ ด้วยความเคยชินของเรานะคะ เราก็จะมาเริ่มใหม่ จะขึ้นตรงนี้เลยก็ได้นะคะเพื่อนๆจะขึ้นลายตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าเราจะถอยมาอีกอันหนึ่งก็คือมุมนี้นะ นี่นะคะเพราะว่าเราจะขึ้นลายตรงกลางนี้เนาะฉะนั้นเราต้องถอยมาอีก ช่องหนึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหม เราจะขึ้นลายตรงนี้นะคะ เราเอาเข็มกัดมาร์กไว้เลย ว่าเราจะขึ้นลายมุมนี้ มุมตรงกลางนี้ฉะนั้นเราจะต้องถอย มาอีกอันหนึ่งก็ที่เรา x นะคะเพื่อนๆตรงที่เรา x เนาะ เราก็จะ จิ้มไปที่กลางโซ่นะคะ เราก็จะดึง นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะทิ่มไปแล้วเอา หลุด เราก็จะดึงไหมลอดผ่านขึ้นมาเนาะ หรือว่าใครจะผูกเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่เราจะทำไว้อย่างนี้ก่อนเราจะมาเก็บทีหลังนะคะ เราก็ถัก หนึ่ง จะ X สักหนึ่งครั้งก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือว่าจะผูกก็ได้เนาะ นี่เนาะ เราก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วเราก็ลงลายตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ใครจะผูกไหมเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะ สมมติว่าเรามาอย่างนี้ใช่ไหมคะเพื่อน เพื่อนจะผูกไหมเลยก็ได้ค่ะเนี่ย เพื่อความแน่นนะคะนี่เนาะ ผูกไหมอย่างนี้เลยแล้วเราก็มา อย่างนี้ก็ X แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะเราก็ลงลายตรงช่องนี้เลยนะคะนี่เนาะ กดลดสปีดได้นะคะเพื่อนๆถ้ามันไวเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ลงลายไปเลยนะคะ8หลักนะ ถ้าใครไม่อยากตัดไหมต่อก็ ทำแบบที่ คนถักพาทำเมื่อกี้ได้เลยนะคะเพื่อนนี่เนาะ แต่ว่า คนถักอยากขึ้นลายที่มันตรงลายนี้พอดีค่ะมันจะสวยเนาะแต่ว่าเราขึ้นตรงโซ่มันก็ไม่ผิดค่ะเพื่อนๆขึ้นลายที่ X ตรงโซ่ก็ไม่ผิด2 4 6พอเราได้8แล้วเราก็ X ค่ะเพื่อนๆ2 4 6 8ต้องนับให้ดีเลยนะคะ โซ่6แล้วก็ X โซ่6อีกครั้งหนึ่ง ถอดนี่ออกก่อน ชนกล้อง นี่นะคะแล้วก็ วางเอาเสื้อไปให้เพื่อนดูเพื่อนอยากได้สีขาวนะเพื่อน สงสัยต้องวางสีม่วงถักสีขาวก่อนนะคะ 4 2 4 6 8 2 4 6 8พอได้8นะคะเพื่อนๆเราก็ X ลงช่องนี้เลยนะคะ งานเขาจะไปตามช่องเขาเลยนะคะเพื่อนๆทีนี้เนาะ 1 2 3 4 5 6เห็นไหมคะนี่เราก็จะมาลงตรงกันพอดีเลยนะคะเพื่อน ถ้าใครอยากได้งานแน่นก็ ใช้เข็มหัวเล็กนะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากได้งานแบบ หลวมๆยืดหยุ่นนุ่มๆก็ ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ได้นะคะหัวใหญ่เนาะ งานฝีมือไม่มีอะไรถูกผิดนะคะเพื่อนๆเอาที่เราใส่สบายที่เราชอบนะคะ ถ้าหัวเข็มใหญ่งานก็จะได้งานนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ไหมเส้น18นี่ถักแล้วเสื้อเบากว่าเส้น16อ้วนนะคะ2 4 6 8เหมือนจะเกิน2 4 6 8นั่นเห็นไหมเกิน เห็นไหมคะเพื่อนๆงานเราจะตรงกันพอดีเลยนะคะ นี่เนาะ แบบนี้นะคะทีนี้เพื่อนๆก็ ถักรอบไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนชนรอบเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆถักไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ถักมาจะชนรอบแล้วนะคะ นี่ก็คือดอกสุดท้ายของเราเนาะ พอได้8ขาแล้วเราก็ x 1 2 3 4 5 6 6แล้วเราก็ x นะคะเพื่อน อันนี้เราก็ถักปกติเลยนะคะโซ่6พอโซ่6แล้วเราก็เอ้ยไม่ใช่สิ ขออภัยนะคะเพื่อนโซ่3โซ่3แล้วเราก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะเพื่อนแล้วเราก็มาลงที่เรา เริ่มต้นนี้นะคะตรงที่เรา x ไว้เนี่ยเนาะ3แบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหม งานเราจะจบตรงนี้พอดีนะคะที่เราเริ่มเนาะ จากนั้นก็เราขึ้นแถว2ไปได้ปกติเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือ สำเร็จลุล่วงแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็โซ่1แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ถักไปได้เลยเนาะทีนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะให้ดูงานเราเนาะ เราจะได้ทั้งหมด 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9เราจะได้ทั้งหมด9ลายนะคะเพื่อนๆเนาะ9ลายนะคะ แล้วนี่ตรงกลางของเราก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ งานของเราก็จะตรงกันแล้วนะคะนี่เนาะไม่เยื้องเหมือน จำไม่ได้แล้ว <laughs> นี่นะคะเพื่อนก็คือไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่พาเริ่มแขนเนาะแต่ว่าแบบนั้นก็ไม่ผิดนะคะเพื่อนๆทำได้นะคะ ถ้าเราใส่เองเนาะแต่ถ้าเราจะถักขายหรือว่ารับจ้างถักนะคะเพื่อนเราก็อยากให้ได้สวยงามเนาะ เราก็เลย ทำละลือทำละลืออย่างเงี้ยค่ะนี่ไปเจอไอเดียที่เขา ถักเหมือนไหมไล่โทนสีนะคะเพื่อนเราก็เลยเอามาปรับใช้เนาะ นี่นะคะแบบนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ใครยังไม่ถักไม่เริ่มหรือว่ายังไงแก้ไขใหม่ได้นะคะเพื่อนๆเพื่อความสวยงามของเราเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ